วันนี้นะคะจะแกล้งตดให้พี่เต้ยดมตดให้พี่เต้ยดม
เหี้ยโอ้วนมาสัตว์เลย
แค่นิดเดียวเอง
สัตว์เอากูมั้งอะ
เฮ้ยทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่channel Newday นะคะวันนี้นะคะวันใหม่มาแกล้งพี่เต้ยอีกแล้วนะทุกคนซึ่งจะมาขอบอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้นะคะวันใหม่ทานดีท็อกตัวหนึ่งนะคะแล้วให้ผลคือแบบดีมากไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นลมนะคะออกได้แบบว่าไม่หวาดไม่ไหวนะคะแล้วคือวันนี้วันใหม่อะตดลั่นแบบเยอะมากก็เลยจะมาทำคอนเทนต์แกล้งพี่เต้ยนะคะโดยการที่วันนี้นะคะจะแกล้งตดให้พี่เต้ยดมตดให้พี่เต้ยดม วันนี้นะคะนางก็ตัดคลิปอยู่เหมือนเดิมนะคะตอนนี้วันใหม่อยู่ในห้องนอนนะคะคือทำท่าจะนอนแล้วแหละจะขอบอกก่อนนะคะว่าถ้าวันใหม่อ่ะจะตดเองอย่างเงี้ยวันใหม่จะเดินไปใกล้ๆนะคะเพื่อที่ให้พี่เต้ยได้กลิ่นนะคะแต่ถ้านั่งอยู่ไกลๆนะคะคือแบบอุ้ยลมไม่มีแต่ว่าเราจะต้องดำเนินคลิปต่อใช่ไหมทุกคนใหม่ก็เลยจะเปิดเสียงตดอย่างนี้นะคะ คือแบบเหมือนมากทุกคนคือมันเหมือนเสียงที่วันใหม่ตดวันนี้เลยเว้ยซึ่งจะขอเล่าอันนี้เล่าเป็นเรื่องตลกนะคะก็ถ้าใครทานข้าวอยู่นะคะขอแนะนำนะคะให้ไปทานข้าวให้เสร็จก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาดูคลิปวันใหม่นะคะบอกเลยว่าน่าเกลียดมากๆนะคะไว้เวลาเห็นกล้องไหมคือวันใหม่อะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่โซฟาเว้ยแล้วพี่เต้ยอะก็นั่งตัดคลิปจู่ๆตดมาลั่นขึ้นมาปลูดคือใหญ่มากคือแบบมันฮามากนะคะก็เลยเอามาเป็นคอนเทนต์นะคะแล้วก็คือโดยปกติทั่วไปวันใหม่กับพี่เต้ยจะตดแบบไม่อายกันอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้ก็คือแบบขอเน้นๆเลยนะคะเพราะว่าดีท็อกมันทำงานนะคะ โอเคค่ะทุกคนก่อนจะไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็ channel Newday ของเราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขอฝากเพจ Newday Page ไปด้วยนะคะตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะไปชมคลิปกันเลยค่ะ พี่เต้ยหนูผอมไหม หนูผอมปะ
ตดสมดไส้หมดพุงขนาดนั้น
หนูผอมไหม
ผอมทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรแค่ถามเฉยว่าผอมไหม
เหี้ยโอ้วนมาสัตว์เลย
แค่นิดเดียวเอง
ขมคอเลยกูเหี้ยเอ้ยตดทั้งวันเลยเนี่ยทุเรศแล้วหน่อย
อะไรก็หนูกินเดท็อกมา
โอ้โห
ไม่
มันขี้ไปไส้เน่าแล้วมั้งเกินไปแล้วตด
พี่อะเกินไป
หลายรอบแล้ว ตดจนคอมีแตะกลิ่นขมหมดเลยโอ้โห
เวอร์
ยุบหายโอ้ยไปขี้ไปไม่ไป
ก็บอกว่าขี้หมดแล้วมันมาทีละนิดทีละนิด แสบตูดไปหมดแล้วเนี่ยตูดรูโบหมดแล้วมั้ง พี่เต้ย
สัตว์กูจะดูดงตดมึงอีกนานแค่ไหนเนี่ยวันใหม่
มันไม่มีกิน
สัตว์เอากูมั้งอะ
โอ๊ย
เอากู มึงเชื่อมามึงกูสู้แล้ว ยิบหายกูไม่เป็นตาทำงานแล้วจะดมตดมึงอยู่นั่นแหละ มาดิมาดิกูไม่ยอมเหมือนกันละวะเอาให้แมวตายกันไปข้างหนึ่งเลยกูไม่เห็นไหม
พี่หนูไม่ได้ตั้งใจ
แต่กูตั้งใจ
มันมาของมันเอง
ไอ้แมวสลืมสลือว่ะ
พี่ เวลาจะมีสติใช้ดีไหมลูกเวลาบอกเหม็นชิบหายเลย
เวลาไปข้างนอกอย่าไปกินนะอันเนี้ย
ก็หนูไม่ขี้มาหลายวันแล้วมันถึงเหม็นนะให้หนูกินมั้งหรือมันจะได้ผอมๆตัวเบ้มอย่างกับควายแล้วเนี่ย เต้รีบมานี่ดิ
ว่า
รีบมานี่ดิไม่มีน้ำเย็นด้วยหรอ นี่นะ
โอ้ย โอ้โห
พี่ โอ้ยเหม็นว่ะเหี้ย เวอร์เวอร์ อย่าอ้วกว่ะอี จะหาทำอีกนะทุเรศทุลังว่ะ
ก็ของมึงนั่นแหละ หาย เดี๋ยวเอาเอียงเอานมโปรตีนอุดรูตูดเลยนะ
งานถึงไหนแล้วเนี่ย สะใจเว้ยอยากกินดีท็อกอีกทุกวันเลย
มึงเอาให้กูจะเผาทิ้ง เกินไปละลุกจะทำงาน
อีกสักดอกไหมเดี๋ยวหนูมาเล่นด้วยอีก ทำงานตั้งใจทำงานเดี๋ยวหนูมาเล่นด้วยอีก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คือตอนนี้จะบอกเลยว่าทั้งตดจริงตดปลอมผสมกันปนเปไปหมดแล้วคือจริงๆอ่ะที่ดูไปเมื่อกี้มีวันใหม่ตดจริงด้วยคือถ้ามีกลิ่นอ่ะอันนั้นนะของวันใหม่ เดี๋ยวรอวันใหม่ปวดอีกสักรอบนะคะแล้วก็จะไปแบบจัดชุดใหญ่นะคะพร้อมกลิ่นแล้วก็พร้อมแบบว่าเสียงปลอมด้วยนะคะเดี๋ยวขอเคล้นท้องแป๊บนึง โอ้ยสัตว์ใหญ่ เหม็นนะจะอ้วก เสร็จเนี่ยเธอคือมันดึกแล้วเนี่ยจะไปนอน
ก็ไปนอนได้เลยแล้วมายุ่งอะไรกันล่ะ นี่ อะไรของมึงเนี่ยทำตัวทุเรศนะเมื่อคบกันแรกๆดิโอ๊ยกระมุยกระไม่
ใคร
เมียงตดวิ่งไปตดที่อื่นแต่ตอนนี้มึงตดรถหัวหมดแล้วเหรอ
สีสันชีวิต
สีสันน่ะได้แต่กินไม่ต้อง
ไม่เห็นมีกลิ่นเลย
ก็มันตดดังอารมณ์มันพัดไปทางนู้นน่ะ
อ๋อต้องไปเหนือลมใช่ปะ
นะพูดให้รู้เรื่อง โอ้ มา มา มามึงมา มึงมา
พี่ เดี๋ยวจมูก เดี๋ยวจมูก
เต็มปอดกูเลย ไม่มึงทุเรศขนาดนี้เลยเหรอ
ได้รักหนูไหมหนูรักพี่เต้ยนะ
กูไม่รักมึง
โอ้พอแล้วเกลียดเล่นแล้วเนี่ย
มึงพูดว่าขี้เกียจเล่นมึงถามกูยังกูอยากเล่นกับมึงไหมไปนอนในห้องไป
ไปดีกว่าช็อตสุดท้ายละ
อุ้ยทุเรศ
พี่เต้ย
พอแล้ว
พี่นั่งดมยาดมทำไม
มึงถามมาได้ว่าดมทำไม
พี่ไม่รักหนูเหรอ
เข้าไปนอนในห้อง แน่เอามาที่
น่าเกลียดเหรอ
สุดๆอะ
น่าเกลียดมากเหรอ
มาก
พี่ เราจะมาแข่งตอนแข่งกันไม่ได้
มาดิ
พี่ แล้วที่ตกใจไหมตอนที่หนูตดตรงนั้นอะ
โอ้ยเหี้ยดอกแรกอะที่หนูตดอะคือแบบ หนูตดแบบไอ้เหี้ยพี่นึกในใจเนาะไอ้สัตว์มึงลำไส้ใหญ่มึงทะลุโผล่ออกมาหรือเปล่าไอ้คือมันดังแบบที่ดังแบบข้างบ้านได้ยินอะหนูอะเป็นคนที่แบบถ้าตดดังอะไม่ค่อยได้กลิ่นแต่ถ้าตดเบาอะแบบตดผ่านขี้อะเขาเรียกตดผ่านขี้โอ้โหแม่งยังเหม็นนะ
พี่น่าเกลียดหนูอายเขา
มันเหม็นเกินเหม็นชิบหาย
หนูไปนอนดีกว่า
เออมึงไปตดนอนดมตดฝึกเป็นคนเดียวไป
วันนี้ค่ะก็ตดสะสมใจแล้วนะคะทุกคนแต่ทีเนี้ยมันมีอีกดอก อุ๊ยมาแล้วมาแล้วดอกสุดท้ายดอกสุดท้าย ได้ มานี่หน่อยเร็ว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 พี่ได้มานี่เร็วๆดิ
นี่กำลังปิดคอมปิดคอมปิดคอมอยู่
มาเร็วๆดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเล่นผีผ้าห่มกันเล่นผีผ้าห่ม
เนี่ยเขาเห็น เฮ้ย โอ้โห สัตว์เอ้ย
อะไรคลิปนี้นะคะต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะอุ้ยปิดผ้าห่มไว้มันเหม็นฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่เรื่องเล่นไหมเนี่ย
subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องเดียวของเราเลยนะคะทุกคนอุ้ยหมก เอือ เอือ ปิดคลิปก่อน
ไม่เหม็นนะ เล่นโอ้โหเล่นตดเล่นขี้แล้วเนี่ย
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องอะไรอ้วนอะไร
จริงอย่างกูมึงเจอของจริงอย่างกู
ไม่น่ารักขอโทษ
เอาอีกไหม
อีพี่พอแล้วพี่แอบไปกินที่ท้องหนูมาเหรอ
พี่จะตดสั่งได้
พอแล้วทุเรศอ่ะ
Everybody shake it, baby.